ณวันที่ แปด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สตรีมเมอร์ชื่อดังนามเอได้มรณะ
น้องน้อง
เนื่องจากดื่มน้ำแอร์จนบวมอ้วนออกข้าง
น้องไอ้พ่อมึงไงดื่มน้ำแอร์จนบวม
หนูนึกว่าตุ๊กตาแอนนาเบลค่ะกลัวมาก คุกเวยเอ
อ้าวไอ้สัตว์อ๋อ
ลีน่าจัง
ไม่ใช่ครับไหวไหมเนี่ยมึงดูเสียงดิละครพ่อมึงเถอะ
ติดหล่อ
สภาพนี้มึงบอกกูติดหล่ออีเหี้ยเออ
ลุงเอครับ
ครับ
ม้าที่มีลายเรียกว่าอะไร
ม้าลายกูรู้
ผิด
ม้าอะไร
เฉลยม้าทาสี
ไปบอกมึงนะ
ยายนุช วาย ทู เค ไม่ลงทุนนะไม่ตรงคอนเซปต์สปอนถอน
นี่นี่เสื้ออะไรมึงดูก่อนเสื้ออะไรอ้าวอ้าวอ้าว
ยายนุชวัยสาวสาวหรอครับ
เสื้ออะไรเสื้ออะไร ไม่ลงทุนสปอนเซอร์ไม่ตรงคอนเซปต์กูเหมือนกูจะไม่ไหวไอ้เหี้ยเสียงกูเสียงไม่ไหวอ่ะ
หน้าไบโพล่าสมองใบก้อน
แต่เสียงกูไม่น่ารอดทุกคนว่าเสียงกูจะไหวไหมเนี่ย กูจะรอดไหมเนี่ยวันเนี้ย
ใครจ้างช่างแต่หน้าศพครับ
ไม่อุตส่าห์ลงมอดไอ้ปืนมาน่ะมึงดูเสียงกูดิกูไม่ได้อยากบิดตอนแรกกูว่ากูจะไม่ไหวแล้วเนี่ย
ถ้าลูกช้างมีจริงได้โปเลตคุ้มครองสิ่งศักดิ์ด้วย
ได้โปลิตที่อะไรอิสริโปลิตพ่อมึงเถอะโปลิต
วันนี้แต่งเป็นแอนนาเบลบวมรีหรอครับ
ไม่ใช่นาเบลบวมลีครับมึงดูเสียงกูดิ
เป็นตัวเฮียอะไรอีกล่ะคะอีเฮีย
แล้วมึงอ่ะ
ชาละวันใส่วิก
ไม่ใช่ค่ะทุกคนมึงว่ากูควรจะแบบไปพักเสียงก่อนไหมเอาจริงๆคือเมื่อวานน่ะนอนผิดที่ไอ้เหี้ยไปนอนตรงแอร์ตกแล้วนอนอ้าปากอ่ะกูนอนอ้าปากอ่ะ
เหมอีดอกกรูนึกว่าน้องทรายคุณแม่ขอร้อง
กูนอนอย่างเงี้ย ไม่เมื่อคืนกูนอนอย่างเงี้ย แล้วแอร์มันลงอ่ะ
กระเทยอีเหยิบ
มึงนั่นแหละกระเทยอีปีอ่ะไม่น่ารอดนะเสียงขนาดเนี้ยทุกคนว่าไหม
ติดหล่อ
ติดหล่อพ่อมึงเถอะครับเสียงกูแบบเสียงมันไม่รอดอ่ะน้องนอนเลยแต่ไร
เทพ
อ่ะงั้นกูนอนแล้วกัน ปิดไฟนอนแล้วกัน
อีเย็นเขาเลิกทาสไปนานแล้วออกไปจากเรือนกู
ไปเอาผ้าห่มมานอนดีกว่า
ซิงเกิลเฟสคือระบบไฟฟ้าที่มีสายไฟฟ้าจำนวนสองเส้นจะเป็นไฟฟ้ากระแสสลับและมีแรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสามสิบ ลุงเอขา happy birth ย้อนหลังเก้ามิถุนาหน่อยค่ะเพิ่งมีตังเป็นสาวสองค่ะ
เฮ้ย birthday นะครับ
แต่ง maid ได้ชายน้อยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่ลงพุงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสียงก็หายก็ขยันพูดเนอใครขยับเป็นเกย์ถ้าใครเชื่อคนนั้นหล่อหล่อลงเบื้อยพวกคุณไม่ต้องพูดว่าไม่ลงทุนตอนนี้แม่มจะลงพุงละชี้แจ้งหน่อยครับทำไมวันนี้ติดเหลืองกว่าปกติฟันอะยายนุชหรือกระเทยป่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอกลายเป็นกระเทยป่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอการละคร
เจ็บคอ
อีสัตว์หน้าแม่แต่ตัวพ่อ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะวันนี้เจ็บคอมากเหมือนจะไม่สบายค่ะ
แต่งตัวยั่วแบบนี้แอดนายจัดหนักรูบงแน่เอสวิงกลิ้งเออมนายเสียวเสียบเสียบ
คือวันนี้รู้สึกเหมือนจะไม่สบายอะค่ะ
สาวงามคางซีเครตเจ็บคอแค่นี้ทำอวด
คนเฮียอะไรอวดเจ็บคอน้องเสียงกูไม่มีแล้วเนี่ย
ตัวไรเนียเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอไม่ถ้าเจ็บคอก็ตัดทิ้งไปเลยครับจะได้ไม่เจ็บคอกาที่ดีคือ
มึงอะตัวอะไร กาอะไรอะ
กระโดดเตะปากพ่อง
เตะปากพ่อมึงเถอะเสียงกูยังไม่มีอยู่เจ็บคอนอนรับยอดชิวเนอะ
แต่งแบบนี้ไปเดินแถวรังสิตไม่โดนเตะปากให้ยี่สิบ
ขอบคุณณัฐภพด้วยนะครับ
บอกกี่ครั้งแล้วถ้าจะขึ้นไลน์ให้คายเม็ดข้าวโพดก่อนอมเล่นอยู่นั่นแหละยาองยาอมที่บ้านมึงไม่มีหรอวะกูต้องมานั่งฟังเสียงแหบแหบแสบแก้วหูกูไหมเอ
ขอโทษครับไม่ไม่ทุกคนลองแบบโดเนทแบบให้ค่ารักษาหมอดีกว่ามันจะได้เยอะหน่อยนะเผื่อวันนี้จะแบบไลฟ์แป๊บเดียวอะไรเงี้ยเจ็บคอ
คอสเหมือนมากเลยครับ
เหมือนอะไรอ่ะ
คอสเหมือนหมอเกตเอไม่รู้จักลองค้นหาดู
หมอเกตไหนกันน้อง
ติดหล่อแอคหล่อนะเดี๋ยวนี้หน้าอย่างกวัยวะเพศวัวตัวเมียคูไวมุยปีใบบุญอเพลงมา
นี่ติดหล่อ นี่กูติดหล่อขอบคุณสี่สิบ Super Chat ด้วยนะครับมองไม่เห็นนะครับ
เฮ้ยชุดแบบนี้วิกผมแบบนี้ชัดเลยชุดเก่าแต่บ้านใหม่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสตรีมเมอร์ขี้คืด
หนูเจ็บคอค่ะ
มีอายบ้างไหมคะที่เขาให้แต่งตัวแบบนี้ถามจากใจ
อายทำไมคะน่ารักจะตายมันมันมันเจ็บคอมันเหมือนไม่มีเสียงอ่ะ
หรอ
ค่ะ <laughs> มันไม่มีเสียงจริงน้องวันนี้แต่ว่าแต่งตัวมาแล้วอะอะไรอย่างเงี้ย
ไอซัสตั้งแต่พจน์อานนท์ทำให้ดับบิดค่าน้ำมันจนเป็นข่าวเมืองก็กลับมาจนได้นะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเทพพิทักษ์
ใครอ่ะ ไม่ใช่เทพิทักษ์ค่ะวันนี้เหมือนจะไม่ค่อยสบายอะค่ะ
สิบอันดับคำโดเนทที่เจอมันทุกไลฟ์อันดับที่หนึ่งบาทไม่ลงทุน
ถูกนะครับเบิร์ดเดย์
ลุงเอครับผมถามจากใจนะคุณมะรึงจะเก็บไลฟ์ย้อนหลังให้กูดูสักคลิปไหมครับกูเห็นลบทุกคลิป
ครับ น้องแล้วมันติดแดงอ่ะมึงจะเหลือไว้ทำไมอ่ะ
ตอแสลนี่เสียงออโต้จูน
ไม่ใช่ auto-tune พ่อมึงเถอะเสียงกูจะไม่มีอยู่แล้วร้อง auto-tune ไม่ไหวแล้วว่ะ
ควายเผือกเพิ่งคลอด
ใช่ค่ะ
รอตั้งนานสรุปมุงเป็นแอนนาบวมอีกละเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคอสตูมเรอุตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่ลงทุนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเบียวยายนุชเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเป็นอะไรมาแอคเสียงอีก
ไม่ใช่เสียงน้องหรือไม่สบายเสียงจริง
ลุงเอเจ็บคอหรอครับไปโมกคู่เหวยมาหรอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลงทุนทำหน้าเทาเทามาเหาแบงแดงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอ้วนปกติโดยธรรมชาติคัดสรรวันนี้คุณหนูแต่งเป็นอุลังอุตังงานวัดเหรอครับ
ใช่ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะลุงเอปวดคอจริง
เห็นแบบนี้ได้โปรดให้ลูกช้างคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด
ไม่ใช่ค่ะ
แอปแบวอการละครบอกแล้วอย่าอมลึก
เราไม่ต้องมาโดเนทแต่ว่าเรามานอนด้วยกันดีกว่าขอพักผ่อนหน่อยวันนี้เราไม่เคยมีไลฟ์นอนด้วยกันเลยอ่ะ
มึงอะไรอีกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงสมองราคาไม่นิสสัน สองร้อย เอส เอ็กซ์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสีหนุ่มเชิญยิ้มสมัยสรายุทธเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงอสุจิดื้อจนอยากเข้ารังไข่
เรามานอนด้วยกันดีกว่า
ใช้ภาษามือเอาก็ได้ครับ ละใช่ครับวันนี้ขอตัวลงไลฟ์ไปคันจักเร่มาดื่มก่อนนะครับทุกคน อ่ะเข้าใจเข้าใจละกูกดไลน์ให้ละนะจะได้หายใจคอ ทุกคนช่วยกันกดไลค์ให้ถึงหนึ่งหมื่นนะครับลุงจะได้หายเจ็บคอจะอวดว่าบ้านมีแอร์แล้วแอร์ลงคอ
คนมันพ่อมึงอะอวดแลลงคอแต่
หมูชุบแป้งทอด
แล้วเมื่อคืนกูเปิดแอร์สิบแปดอะไอ้เหี้ยตื่นมาเสียงหายเลยอะเมื่อคืนกูเปิดแอร์สิบแปดไม่ได้อวดนะแต่กดผิด
ลุงครับพูดตรงๆเลยนะครับขอที
ครับ อืม
สาระครับถ้านอนอ้าปากซื้อยาพ่นจมูกยี่ห้อโอติวินพ่นก่อนนอนจมูกจะไม่บวมแล้วจะไม่อ้าปากที่พูดมาก็มีเหตุผล
อ๋อลุงเอ็นชอบนอนอ้าปากกับน้องกูนอนอย่างเงี้ย
คอเลยครับจะได้หายเจ็บคอครับลุง
มึงง่ายไปหมดกูไม่อยากด่ามึงนะไอ้สัตว์กูไม่มีเสียงจะเถียงมึงนะวันนี้
ฝันผมเป็นจริงและได้เจอกับแม่นุชชุดเมดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมผกัดลับหัวโฟโต้ช็อปเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสัตว์หายาก
พี่การรับหัว Photoshop พ่อมึงเถอะ
มันมานอนรับยอดอีกแล้ว
ไม่ใช่อย่าคิดอย่างนั้นสิเอเจ็บคอ
น้องชายขนขึ้นเยอะมากคันมากใช้ไรดีครับลุงนั้นไงกูว่าแล้วทำไมไม่ลืมคนเก่าสักที รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีรักเธอนะคนดีขอเยที่ได้ไหมกลับคืนสู่ต้นตำรับสูตรในตำนานนอนรับยอด
ไม่ใช่เจ็บคอวันนี้เจ็บคอจริง
เรียนเชิญแขกเตรียมตัวรดน้ำศพผู้วายชน
น้องน้องน้องกูยังไม่ตาย
ลุงเอครับ
ครับ
ถ้าเจ็บคอก็หาลูกอมมาอมนะครับ
ได้ครับเป็นห่วงเหรอ
หรือมึงจะอมตรีนกุ
เอา
ไอเยีย
เอา
ณวันที่ แปด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สตรีมเมอร์ชื่อดังนามเอได้มรณะ
น้องน้อง
เนื่องจากดื่มน้ำแอร์จนบวมอ้วนออกข้าง
น้องไอ้พ่อมึงไงดื่มน้ำแอร์จนบวม
ติ้วในผ้าห่มโชว์หน่อยครับ เอาล่ะค่ะขอร่วมไว้อาลัยด้วยค่ะลุงเอจะอยู่ในหัวใจของพวกเราตลอดไปค่ะด้วยรักและอาลัย
น้องน้อง เมื่อกันดีๆ
ลีน่าจังครับวันนี้ลุงเอไม่มาหรอครับ
อะไรพ่อมึงเธอกูยังไม่มีเสียงด่าอยู่เอาแล้วชุดกูขาวดำพอแล้วโอ้โห กูบอกกูเจ็บคอไม่มีแรงเสียงด่าวันเนี้ย
อนิจจาวตสังขาราอุปาชิตาว่าวิรุชันติเตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสียกระทันหันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคิดถึงคนบนฟ้า
คนบนฟ้าเฮียอะไรกูยังอยู่นี่อีสัตว์
มีอารมณ์เสมอเมื่อเธอแต่งหญิงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยั่วยั่วยั่วโมโห พี่เอนี้น้องบุญเลิศนะคือขอค่าเสียหายหน่อยพี่เอทำปอดน้องติดเชื้อเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหลับให้สบายพี่เอ
น้อง กูไม่มีแรงด่าวันเนี้ย
มีประไม่สบายก็ปิดไลฟ์ไปอีดอกมานอนรับยอดแบบนี้รวยแย่ถ้าตายคาไลฟ์จะรวยขนาดไหนสงสัยจังอยู่อุบลก็นอน stream ย้ายมาอยู่ศาลายาก็นอน stream เครื่องหมายสี่เหลี่ยมการนอนแบบยูนิคอร์นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมการนอนเชิงพาณิชย์ ลุงเอขาเจ็บคอมากเลยหรอคะเอายาอมไหมคะ
เจ็บมากเลยอยากมานาคานาคา
อุ้ยพอดีย่าหมดลุงกินตีนหนูแทนแล้วกันนะคะอีกอีก น่ารักมาก มั้ง
เฮ้ย
ผ้าห่มนย่ารักเฉียว ก็ยอมรับมาว่าคือผ้าห่มเด็ก พี อาร์ ลืมไว้ใช่ปะ
ไม่ใช่ครับลุงเอชอบเรียนมุ้งมิ้งอยู่แล้วครับ
อนิจจาวาตสังขาราอุปาทวนะธัมมิโนอุปชิตาวานิรุจจันติเรียนเชิญเจ้าภาพวางดอกไม้จันทร์ เอาเก้าอี้บังสปอนถอนเอาเก้าอี้หลบหน่อยมันบังสปอนอยู่หมัด ใส่ซองยี่สิบบาทครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมช่วยช่วยกันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่น่าเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรวยจนวินาทีสุดท้าย ภาคซูเปอร์แมนได้สบี้ดูกูจะหลุดภาคแบบนี้เอากูไปภาคแทนก็ได้เอฝากโด
นี่มันล้อเล่นอย่างนั้นเหรอ
ตัวแม่แต่หน้าพ่อ
มึงนั่นแหละตัวแม่หน้าพ่ออีเหี้ย
ทาแป้งหน้าขาวจนออกเทาไว้กันกระสุนหรอครับว่าหนาจัดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรูบงแหกไม่ว่าหน้าแหกไม่ได้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอ้วง
มึง มึงนั่นแหละทาแป้งกันกระสุนในสัตว์มึงนั่นแหละ
พักผ่อนเถอะครับวันนี้เดียวเป็นเรื้อรังนะลุง
เฮ้ยจริงเหรอ
เผาวันไหนก็ลงเพจลงไอจีไว้นะ
น้อง
ซินเดอเรลล่ากูไม่จุงพิษนกูจิตพุ้งก่อนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนอนเป็นผักคนชักเป็นกูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนอนเถอะตื่นมากูจะเตะหลับต่อ บริจาคค่าโรงสบ
ขอบคุณด้วยครับ
ผมสัญญากับแฟนว่าจะพาเขาไปทะเลเขาบอกผมว่าอย่าหมีมองไม่เห็นนะ
ว่า หมีมองไม่เห็นคืออะไร
แบเบอร์
มึงไอสัตว์หมีมองไม่เห็นแบเบอร์ราชการมึง
นี่นะครับมิติใหม่แห่งการรับยอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจ้างคอให้เสียงหายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคอสเพื่ออยากบิด
คนเฮียอะไรจ้างคอให้เสียงหาย
อาการเจ็บคอคืออาการระคายเคืองคันหรือเจ็บในลำคออาจรู้สึกเจ็บมากขึ้นเมื่อกลืนหรือพูด
กูรู้น้องกูรู้ว่ามันเป็นอาการยังไง
เล็กๆน้อยๆครับ ก็มีเท่านี้แหละเอคาดหวังอะไรกับเด็กตาดำๆคุยขยะมาโดให้ เข้าแผนเอเลยแต่งเป็นยายนุชแล้วแกล้งเจ็บคอนอนรับยอดแบบนี้ครูงอภูมิใจเอสิทธิ์ครูงอ กัดผ้าห่มหน่อยค่ะกัดผ้าห่มกัดผ้าห่มหน่อยค่ะนะคะนะคะคุณหนูติดหรูโดรอบสี่ เดี๋ยวนี้มีบริการรดน้ำศพออนไลน์แล้วหรอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเดียว
เดี๋ยวกูอย่าเที่ยวเป็นเล่นไปน้องเขาไม่ให้พูดเป็นลาง
ลุงเอแสดงหนังต่อจากเมื่อวานนะครับเรื่องเสียงแหบนอนรับโดลุงเปี้ยวจนส้มโอยังยอม
เรื่องอะไรอ่ะ มึงแหละเปี้ยจุดส้มโอยังยอมไปอีเหี้ยทุกคนเราไม่ต้องโดเนทแล้วเรามานอนด้วยกันดีกว่า
ลุงเอกูทะเลาะกับเมียอีกแล้วขอระบายหน่อยนะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ไอแม่ไอหน้าเหียไอหัวดอ
โอ้ยมึง มึงด่าเมียแรงจังวะ
ด่ามุงนั่นล่ะ
เอาอีสัตว์เอา
ปรบมือสิรอเหี้ยไร
เอาอีเหี้ย
เดี๋ยวนี้มีจ้างคอให้เจ็บด้วยนะจ่ายไปกี่บาทละเครื่องหมายสี่เหลี่ยมการละครพังพรนอนอืด
น้องคนอะไรจ้างคอให้เจ็บ มึงเลยพังพรนอนอืดอีเหี้ย
เปิดแอร์สิบแปดองศามุงกะจะแช่แข็งศพตัวเองหรอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแข็งยันขวย
ไม่กู กูกดผิด
อาการเป็นยังไงครับให้จองศาลารอเลยไหม
อ่ายังไม่ตุยครับแค่เจ็บคอเฉยครับแค่เจ็บคอ
เปลี่ยนชื่อสตรีมเป็นนอนหลับยอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ได้ นอนรับยอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
สักพักบอกให้กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการหายเจ็บคอ
คนไร้เวลาในการเห็นเจ็บคอหน่อยน้อง
ไม่มีเสียงก็ไปหาซื้อครับแต่ช่วงนี้ไม่รู้จะมีไหมปกติเห็นขายกันสี่ปีครั้ง
ทำไมอ่ะ เฮ้ย
อีอี
อีพ่อมึงกูไม่เล่นกับมึงนะ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบงค์เขียวเอไม่เสียวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบงค์แดงแพงขึ้นนิดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบงค์ม่วงอ้วงยอมแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบงค์เทาเอาแล้วไง
มานอนด้วยกัน กูจะรวบแบงค์ม่วงอ้วงยอมแล้ว
สุดยอดเลยค่ะขนาดไม่มีแรงยังฝืนมารับยอดได้ค่ะลงทุนจัดเลยค่ะยอมใจมากค่ะชออบชอบ ด้วยรักและอาลัยพวงหรีดจากมมหิดล
น้องน้องพงหลีดมองไม่โดนเฮียอะไร
นายปรีชาวัฒนาสู่สุขคติด้วยสาเหตุการอมจูดี้ของนายพีรดลเพื่อส่งสัญญาจนสลักน้ำวาวไต
น้อง น้องน้อง
ลุงเอครับทำไมเอาหมอนข้างมาวางตรงหว่างขาละครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนอนให้แอร์เป่าไข่ก็ได้เงินวันนี้เหมือนนัดกันเลยนะครับลุงผมใส่ชุดขาวดำไปงานพอดีผมแต่งเพื่อลุงด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมใส่ซองออนไลน์
ครับ ทำไม ทำไมอ่ะ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ใส่ซองออนไลน์ครับ
กิ้งกริงกริงจริงๆรับโทรศัพท์คนอื่นไม่มีมารยาท
ฮัลโหล เอ้า
วันพุธที่วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านณเวลา สิบหกนาฬิกาจะนาปนกิจนายเอ
น้อง
ดูเจ้าเม็ดมะขามกับตะเกียบที่อยู่ตรงกลางง่ามขานั่นสิเอก็อ้วนจะเป็นไข่ดันอยู่ละ
เจ้าเป็นมะขามพ่อ
The Bluetooth device is ready แพ แอล เอ
เจ้าเป็นมะขามกับตะเกียบ
นายปรีชาวัฒนาชาตะไม่รู้มรณะเมื่อกี้ทางทีมงานขอเชิญชวนทุกท่านปิดทองฝังลูกตามิตร
มึงฟังลูกตามิดพ่อมึงเถอะมึงดูมันพูดนะน้อง
แล้ววันนี้ก็ใช่ครับลุงเอไม่ไหวแล้วน้องลุงขอไปพักเหอะนะนะคอเจ็บมากๆเลยน้องนะลุงขอไปพักเหอะ
เออ
ใครเขาแต่งหน้าศพหนากว่าบังเกอร์กันนิวเคลียร์อีก
น้องน้องแต่งหน้าศพพ่อมึงเถอะบังเกอร์บ้านป้ามึงเถอะ
ช่วยใส่ซองครับ
เฮ้ยขอบคุณมากนะครับวอฟฟอกอะไรอะฟอกเกอร์ขอบคุณหนึ่งพันด้วยนะคะ
ทุกคนโดกันมาดีๆหน่อยใครไลค์ขอให้ร่ำรวยใคร dislike ขอให้ล่มจมสุดท้ายใครอยากให้ไอ้นรกนี่ลงลงบวกหนึ่ง
เออ ขอบคุณหนึ่งพันด้วยนะคะ
กริ๊งกริ๊งบางคนฉลาดจนยิ้มก็เห็นแววตาแต่ลุงเอนี่ยิ้มทีกูเห็นแต่แววเหลืองเอาไปสองพัน
ฮัลโหล บ้านทรายทองมีชั้นบนและมีชั้นล่าง
เฮ้ยในเวลานี้แหละเวลาของที่จะขึ้นเป็นหัวแถวแล้วไปเอามีดมาแทงเลยถึงเวลายึดตำแหน่งน่าสงสารลุงเอจังครับป่วยแบบนี้ก็นอนนอนได้นอนไปถ้าลุกมากูเตะปากแตกจะได้นอนโรงพยาบาลสมใจ
มีชั้นหน้า มีชั้นหลัง มีพร้อมพร้อมกัน
ลุงเอ go to ยมโลก here we go
น้องโกฮีไปโกพ่อมึงเถอะ
มาแก้บนค่ะลุง
เอ้ย มึงบนเท่าไหร่
เชื่อไหมลงไลฟ์ไปลุงจะไปจิบรีฆ่าเชื้อที่คอแล้วพรุ่งนี้ก็บิดว่าเสียงไม่มีเพราะติดลม
ไม่ ไม่ใช่ครับ ไม่ไม่ไม่ ไม่ได้ติดลมครับน้อง
ไม่ลงพุง
เนี่ย
ลำดับต่อไปเชิญคุณเปาขึ้นถวายผ้าไตรเป็นลำดับถัดไป เอจากไปด้วยการนอนตากแอร์ สิบแปด องศา
มึงไอ้สัตว์
อย่าเพิ่งตายนะครับลุงเอขุมในนรกไม่พอรับลุงกำลังขุดเพิ่มอยู่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไปไม่กลับยอดรับเท่าเดิม ควรแสดงถึงความเสียใจความเคารพและความอาลัยที่มีต่อผู้ล่วงลับลุงเอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงเอจะอยู่ในใจเรา ดูไว้นะทุกคนนี่คือสภาพของคนที่หลอกเอาเงินคนอื่นเวรกรรมมีจริง ข้าพเจ้าข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้วายชนขอให้ไปถึงเจ้ากรรมนายเวรสาธุลุงงูเหลือมขย้อนคู่ไวครับหน้าโบกแปงกูคิดว่าโบกปูนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหน้าการสกสุนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคนนอนชิวเงินปิวคือกู นอนนิ่งๆจะแชร์ลงกลุ่มคนพิการทางสมองติดเตียง คางพยักหน้าพระจันทร์หัวพยูนรักแร้พะโลสะดือพะแนงจูดี้พยาธิโมไดโมไดโมไดแย ลุงได้เป็นหัวแถวแล้วครับคนอะไรนอนรับยอดคนดูจะสี่หมื่น
ทำไมอ่ะ
ลุงเอครับลุงเอครับว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการอุบลฝากความคิดถึงครับ
ครับ
เอาจริงๆนอนเฉยๆผมก็ดูผมชอบ ลุงสมองกลวงค่ะแค่ซ้อมนอนตายขึ้นอืดคนดูตั้งสามสิบศูนย์ศูนย์ลองคิดดูถ้าตายจริงคนดูกับยอดจะฉ่ำแค่ไหน
ให้ป้ามึงเถอะตายจริงไอ้เหี้ย
กัดผ้าห่มหน่อยค่ะกัดผ้าห่มหน่อยค่ะกัดหน่อยนะไข่ฝะยังไม่สะใจโดรอบห้าสุโคยดีน สุดยอดมากค่ะเรามาถึงจุดนี้กันแล้วค่ะไม่มีใครทำได้เลยค่ะยอดพุ่งเหมือนน้ำเลยค่ะ โบราณบอกไว้การที่ย้ายบ้านใหม่มาไม่กี่วันแล้วป่วยแสดงว่ามีผีอยู่ในบ้านจำนวนมากเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหน้าคิตตี้บอดี้นักมวย โยธรรมมาเหตุปะปะเอเอไม่เทแต่เอล่าโลกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอนอนกุศลมา
ไอ้สัตว์หน้า หน้าคิตตี้บอดี้นักมวย
ลุงจะนอนเหรอเดี๋ยวผมเล่านิทานอีสัตว์ให้ฟุง
อีศพ
วันหนึ่งลุงเอนอน stream รับยอดแบบ non-stop ไปโดกลางไลฟ์จบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีนอนแอบแบลแต่หน้าแอบโลแอกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคุโรมีเหม็นเอจนผ้าซีดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกันจอมพลังช่วยน้องด้วยลุงเอครับถอดหูฟังหน่อยสิบวิ
กูไม่ถอด
ไอซัสไม่ถอดก็เรื่องของมุงโอนตังคืนกูด้วย
เอา
ไม่ต้องลุกแค่กระตุกรมเพื่อเป็นการยืนยันว่าท่านยังอยู่ โอเครู้เรื่องตุง ลุงครับฟังผมหน่อยครับฟังผมดิ
กูฟังอยู่
ไม่ฟังวะ
กูฟังอยู่
ฟังเถอะครับ มิดหน้าห
ไอ้สัตว์
ทำหน้าเป็นเลียงผาป่วยเลย
มึงอะเลี้ยงผาป่วยไอ้เหี้ย
แม่เอแม่เอแค่นอนจะแอวทำไมว่าไอ้เหี้ยอายหัวขวย
เอ็กพ่อมึงเถอะคนนี้อะไรเอ็กกูนอนหลับของกูปกติ
คอนเทนต์ดีจัดลุง
อะไรอ่ะ
ตายฮาตายโหงรับยอดยี่สิบบาทนี้ถือซะว่าช่วยค่าฌาปนกิจนะลุงแล้วนี่คือสภาพของเกย์แก่แต่งคอสเพลย์ที่สิ้นอายุไขก่อนญาตินำร่างไปฌาปนกิจสปอนเซอร์ใหม่ช่องนี้ใช่สุริยาหีศพเปล่าครับ
หีบศพครับ
ลำดับต่อไปเชิญคุณภัควุฒิปิ่นเวหาขึ้นกล่าวไว้อาลัยแด่ผู้วายชนครับลุงเอครับผมพาเกย์อินเดียยี่สิบคนมาไว้อาลัยรู้ยุทธหัตถีของลุงแล้วนะครับขอให้จากไปอย่างสงบขนาดนอนตายยังดูไร้สมอง แม่แม่ปกติเวลามันไม่สบายมันจะบอกว่าไม่ไลฟ์แต่มันมาแบบนี้แปลว่ายอดเดือนนี้ยังไม่ครบแน่นอน ขอบคุณร่างอาจารย์ใหญ่นะคะโดยจากนิสิตแพทย์ปีสามมหาวิทยาลัยมหิดลคณะบริหารธุรกิจจุฬาขอเชิญคุณลุงเอไปเป็นวิทยากรในหัวข้อหาเงินยังไงในวันที่ขี้เกียจ โอไหท่านอนเท่มากค่ะหุ่นล่ำมากค่ะลิงอุรังอุตังในสวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์น่าสงสารจังเลยค่ะหายไวๆนะคะลุงเอยอดวันนี้น่าจะซื้อยาแก้เจ็บคอล่วงหน้าได้ประมาณสิบปี ระวังไหลตายนะครับสาธุ
หนอดีๆ
ก็ไม่ได้รวยเท่าไรหรอกไม่สบายทำงานไม่ได้เลยเปิดไลฟ์นอนเฉยๆเงินก็เข้าลุงเอนอนกับใครหรอคะนึกว่าไลฟ์คนเดียว โดนี้ไม่ต้องตอบอะไรแค่กระดิกจูดี้พอ ไม่ต้องห่วงตามิดกับยายนุชนะครับเดี๋ยวผมจะดูแลให้เป็นอย่างดีเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนักล่าเนื้อเปื่อย เทสบบยุงยีเปียโดนโต๊บตุยละขอให้ตะขาบเข้ากางเกง เอาไปห้าร้อยบาทท่านแน่ลุกไวจัดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอเงินมาตัวดีดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอหาตังขูดหินปูนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจิมรีชิวจิมรีชิว
มึง มึงนั่นแหละเงินมาตัวดีไอ้สัตว์
ลุงนี้รักคนดูจริงๆนะครับถึงนอนอยู่ยังให้ทีมงานมาเต้นอย่ามือบอลข้างหลังอีกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโคตรสุด สลดสตรีมเมอร์ชายชื่อดังแต่งกายคล้ายหญิงเจ็บคอเพราะมกขวดรีเจนซี่มานอนรับยอดฉ่ำ Hello I am Lionel Messi
เฮ้ย
I need my ยี่สิบ บาท back I really need my money back and I need to go Lung-A in the with my เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแมสซี่กระโดดปี้หมาซีซาหน้าลิงขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงนอนติดเตียงปลาตะเพียนติดฟันได้โปรดส่งไม้จิ้มฟันให้มันทีรายได้เป็นล้านใช้ผ้าห่มจากร้านทุกอย่างยี่สิบ
แล้วทำไมอ่ะเออกูใช้เงินแบบประหยัดเป็นอะไรเออ
เอ้าอีเฮียนี่กูเพิ่งเข้ามาอีสัตว์นอนรับยอดเฉยเลยมึงนี่มันเฮียจริงๆอีควายหน้าหนังโดเนทถัดไปเขาจะไปดักตีหัวตามิดยายนุช
ใช่หรอ
ตุตุงอตุงตุงอตุงอานิจจาสังขารอาจารย์เอ นอนคู่วยเดเทไลไปดีราตายชัดชัดตายชัดชัดชาวประชาเราจงมาไว้อาลัยให้เอเทิร์นไส้เดือนค่ะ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 อ้าวจูดี้หรอคะโปรดกระดิกจูดี้เพื่อให้เราทราบว่าท่านยังมีชีวิตอยู่ เทวดาน้อยของแม่จากแม่ไปเร็วจัง จัดไปหนึ่งพันฮั่นแน่มันยังตัวดีดไวอยู่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอออยู่เป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคำคมอย่างฮิตแต่พ่อชื่ออันนี้ไม่เอาเอาไปห้าร้อย ลุกทำอะไรก็รู้อยู่ว่าเขาหลอกยังจะลุกเจ็บไม่จำแหมทำเป็นนอนป่วยพอบอกห้าร้อยเท่าแลลุกให้ไวเลยนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเงินมาตัวดีดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยอดมาขาแข็งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพวงหรีดนี้จากเปากายเป็ดปริมและคนอื่นๆขอมอบให้เอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเปากับแก๊งหมูสับมาส่งได้แค่นี้นะเอ ยัดสละลาภหาไปมิได้แน่เหลือแต่ต้นทุนบุญกุศลทิ้งสมบัติให้ปวงชนแม้ร่างตนเอายังเอาไปเผาไฟ เมสซี่ได้บรรลงดอแปดลูกจะมาสู้อะไรกับเอเบิลขนมจีนแปดจานเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคิดเอาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมใกล้ตายแมน ตั้งชื่อไลฟ์ยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่ถึงไม่ถึงชั่วโมงอย่างนี้ก็ไม่เอาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกูโด หนึ่งพัน มันยังไม่สนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหยอกหยอกยี่สิบบาทเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตกดึกกับหมึกกล้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรามเกียรเนียนหีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทดกันยันหว่างเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคนเก่งเขย่งยอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนอนบูดกับอูฐตัวเมีย
นอนบูดกับอูฐตัวเมีย
ลุงเอยาวห้าสิบหกหรอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสันหลัง
ใช่ครับ
อยากทำอะไรทำเถอะค่ะมีแย่กว่านี้อีกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมราตรีนี้มีเงินเงินเยอะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนอนนิ่งๆเงินวิ่งเข้ากระเป๋าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลังเอครับตอนนี้จะสองทุ่มแล้วเลิกเคารพธงชาติได้แล้วครับแหมเสาธงตั้งตรงเชียวลุงเอตรงผ้าม่านมีอะไรคะลองเปิดดูหน่อยชีวิตคนนันสั้นกว่าที่คิดลูกตามิดมาจากไปวัยหนักหนาคนที่อยู่ต้องทำใจใช้เวลาจงหลับตาหายสงบรักลุงเอวันนี้ลุงคอสเพนเป็นเจ้าหญิงนิทราหรอครับเจ็บคอแต่หิวยอดลำดับถัดไปขอเชิญอ้อปตัสขึ้นถวายผ้าไตรเอเป็นคนดีขอบคุณที่ใส่แว่นเรายันวันสุดท้าย ตะกร้าอาหารเริ่มต้นยี่สิบบาทค่ะแต่ห้ามจับน้องนะน้องดุมากน้องมีระบบเด้งตัวลุกมาด่านะคะผมอยากชวนสันติคณะเหมืองทรายมาดูหัวแถวคนใหม่จังครับเงินอยู่ในไลฟ์นอนในอากาศเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแมดยูนิคอนลุงลุงอย่างน้อยก็เอาผ้าห่มรองหน่อยเหอะไม่งั้นจะทำให้กระดูกเฉิงกรานเบี้ยวได้นะมั่ว เอาไปห้าร้อยโห่แก่แล้วยังโง่อีกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบงค์เขียวเอนอนยิ้มเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบงค์แดงเฮ้ยรักน้องนะเคิร์ฟเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบงค์ม่วงป่วยก็ต้องแดนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบงค์เทาเอหายทันทีอา
พอก่อนพอก่อนเดี๋ยวไว้มาไลฟ์เกมพรุ่งนี้ดีกว่าเดี๋ยวไปหาน้ำอุ่นจิบก่อนนะทุกคนเนาะหยุด donate ได้ละมันไม่ได้ตอบแล้วกูบางทีกูคันมืออ่ะกูอยากตอบอ่ะ
แด้ดีแด่แดดีแดดีแด้ดีแด่ ข้อความจากอีเฮฟเราขอขอบคุณที่ใช้คอมเราตั้งแต่ยังมีชีวิตจนวันสิ้นลมด้วยรักและอาลัย
หนอกูไม่ได้มาเปิดให้ไว้อะไรอีเหี้ย
ยอดครบละไวจัดไอซัสนี้
ไม่ใช่น้องมึงฟังก่อนไม่มึงจะได้ไม่ได้เสียตังค์ฟรีไงเออบางคนเขาอยาก
อยู่หมัด
donate คันมือเอาไว้ดูแบบตอนที่ลุงเอเสียงปกติ
พอเงียบแล้วดูฉลาดขึ้นเชียว
ไม่เอาไว้ดูแบบตอนที่ลุงเอเสียงปกติดีกว่ากูไม่เคยมานั่งฟัง donate แล้วไม่ตอบอะน้องเข้าใจความหมายไหมลุงเอไม่ชินนะ
ให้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 เยี่ยมเลยครับลุงเมื่อกี้ลุงทำสิ่งที่ผมอยากเห็นมาตลอดกลับไปนอนรับยอดสะ
เฮ้ยไม่เอาแล้วน้องเกรงใจเนี่ย donate หลายพันแล้วเนี่ยห้าร้อยบ้างอะไรบ้างให้กูไปนอนเฉยๆกูไม่ชิน กูไม่ได้ตอบไรอ่ะ
ไลฟ์ไปพวกกูรวย
ไม่เอากูไม่ชินน้องมานอนเฉยๆอ่ะกูไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เอออย่างน้อยๆกูนอนกูต้องเสียงกูตอบได้
ไอขวยจะไปไหมไป
ไปแต่ว่าเปิดให้ทุกคนดูก่อนไงเนี่ยให้ทุกคนดูอันนี้ก่อนเนี่ยกล็อกแมกนัม
ชีวิตนี้มีปัญญาแค่ลบมอดหรอเกมเขาสร้างให้เล่นดีๆไปลงมอดดัดแปลงไฟล์เกมกูจะแจ้งตำรวจ
อ้าวเนี่ยมึงดูดิ เอาระเบิดไปกินสักลูกไหมไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงเจอมังกรเจอไรเฟิลกูไอ้เหี้ยพรุ่งนี้เนี่ยมึงเจอกูแน่
ทำ
กูบอกเลยนะแล้วกูจะลง mod ซอมบี้ไปเป็น Walking Dead เดี๋ยวเดี๋ยวลุงเอจะลง
ไอเมด
mod ผีแล้วกูจะมีไรเฟิลแล้วกูจะลง mod ที่มันสร้างเป็นแบบ feel แบบหลบซอมบี้อะน้องแล้วก็จะสร้างเป็นอาณาจักรของเราวันนี้คิดว่าอย่างนี้แต่ว่าแบบเสียงมันลุงเอแบบตอนนี้มันยังไม่ได้เจ็บแบบสุดแต่แบบกลัวแบบใช้เสียงยาวแล้วแบบลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวมันต้องกลายเป็นนั่นแหละฝันดีนะคะทุกคนเจอกันพรุ่งนี้นะคะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะที่รัก
รวมห้องเท่าไหร่ครับ
มึงใจเย็นเนาะมึงใจ มึงใจเย็นใจเย็นนะครับ กูไปแล้วไอ้เหี้ย กูไปดีกว่า
สองทุ่มร้านเปิดจองโต๊ะพอดี
เงี้ยว เงี้ยว